สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันในช่องอาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ด
อุปกรณ์ที่ต้องใช้
จิกนมนะคะ จิกนมหรือจิกนมยาน หรือบางคนก็เรียกจิกเศรษฐีนะคะ แต่อันนี้เป็นจิกเศรษฐีภาคใต้นะคะ จิกเศรษฐีสงขลาค่ะ เดี๋ยวเราจะเพาะเมล็ดกันนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดที่เราได้มาจากวันนั้นที่เราไปขุดที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราไปขุดจิกนมยานเนาะ จิกนมนั่นแหละ ที่เราไปขุดแล้วมันมีลูกมันติดมาด้วยนะคะ ที่ต้นมันเราก็เลยเก็บลูกมันมานะคะ แล้วเก็บมาแล้ววันนี้เราจะมาเพาะนะคะ เพื่อนๆ เราจะเพาะเมล็ดนี้นะคะ ลูกหนึ่งนะคะ เมล็ดจะเป็นแบบนี้เนาะ ลูกสดๆมัน เพื่อนๆก็เคยเห็นแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นลูกที่เราเก็บมาได้ประมาณสามอาทิตย์แล้วนะคะ เราเก็บมาวางไว้เรายังไม่ได้มีเวลาเพาะนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาเพาะกันนะคะ เพื่อนๆก็เลยจะทำคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเมล็ดจิกนมหรือจิกเศรษฐีนี่จะเพาะใช้เวลาเพาะกี่วันนะคะ ถึงจะแตกใบออกมานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดของจิกนมนะคะ เพื่อนๆ ลูกหนึ่งมันก็จะมีหลายเมล็ดข้างในนะคะ มีประมาณลูกใหญ่ๆก็มีหกเจ็ดเม็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ มาแกะออกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ
อย่างน้อยก็แม่นเดียว
บางลูกลูกเล็กๆก็มีแค่เม็ดเดียวนะคะ ข้างใน จะมีแค่เมล็ดเดียว
มีเปลือยเลย
อันนั้นตั้งไว้นานเปื่อยแล้ว
หมด
ก็ใช้ไม่ได้แล้วแบบนั้น เอาทิ้งไปเลย เดี๋ยวเราจะมาคัดเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มามาเพาะกันค่ะ อันนี้เป็นจิกเศรษฐีสงขลานะคะ สงขลาจะเป็นแบบนี้เนาะ ทางภาคกลางบางทีก็มันต้นใบอะไรมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ต้นใบบางทีก็ไม่เหมือนกันเนาะ ของภาคกลางเขาจะเป็นใบเขาจะใหญ่ๆสวยๆเนาะ แต่ของภาคใต้ใบจะหยิกๆเยอะ <laughs> แต่ดอกอะไรออกมาช่อดอกอะไรใหญ่เหมือนกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ความสูงความสวยก็คล้ายๆกันค่ะ มองผิวเผินนี่ก็จะดูไม่ออกนะคะ อันนี้เป็นดินที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นดิน มีดิน มีแกลบ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกันนะคะ เนี่ยแล้วก็ใส่ถุงดำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราเลือกถุงดำไซส์เล็กนะคะ ให้เขาติดออกแตกใบก่อนนะคะ เราถึงจะเปลี่ยนไปใส่ถุงใหญ่นะคะ เพื่อนๆ ใส่เมล็ดให้ดูเลยปาลี นี่นะคะใส่ดินประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
นี่ก็จะ
แล้วก็เลือกเม็ดที่สมบูรณ์ วันนี้เราจะใช้เมล็ด ถุงหนึ่งสาม สามเมล็ดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นจิกเศรษฐีนี่เขาจะเป็น ไม้ยืนต้น อ่า ต้นเดียวนะคะ เขาจะไม่ เขาจะไม่เป็นกอเนาะ แต่เราอยากได้แบบว่าให้เขาสวยออกแตกเป็นกอนะคะ ถุงหนึ่งเราเลยต้องเลือกที่จะใส่ประมาณสามเมล็ดนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็เอาดินกลบนิดหน่อยนะคะ ค่ะ ดินกลบให้เต็มถุงเลยค่ะ เราจะใส่สามเมล็ดเพราะเราต้องการให้เขา พอเขาขึ้นมาเขาเป็นกอเนาะเราขายเป็นกอมัน ในความรู้สึกเราคือถ้าว่ามันเป็นกอมันจะสวยค่ะเพื่อนๆ อาลีเขาชอบให้มันเป็นกอนะคะ แต่ โดยธรรมชาติแล้วจิกเศรษฐีเขาจะ อ่าเป็นต้นเดียวนะคะ เขาจะไม่แตกเป็นกอเนาะ ต้นเดียวสูงๆอันนี้อาลีบอก อยากได้แบบเป็น เป็นกอกอหนึ่งสักสามต้นเนาะ อยากได้ กอใหญ่ๆก็ ใส่ไปเลยค่ะห้าต้น เวลาจัดสวนมันก็จะเป็นพุ่มสวยนะคะเพื่อนๆ แต่ของเราเราใส่แค่สามเมล็ดนะคะ แต่เพื่อนๆบางคนก็อยากได้ให้มันเป็นต้นเดียวก็ใส่แค่เมล็ดเดียวก็พอนะคะ เราจะเลือกสลับกันก็ได้นะคะอันเม็ดใหญ่ผสมเม็ดเล็กแบบนี้ก็ได้นะ
อืม
บางทีเวลาเขาแตก เวลาเขางอกขึ้นมานะคะ เพื่อนๆเขาอาจจะงอกแบบบางเมล็ดมันก็ไม่งอกเนาะบางเมล็ดมันก็งอก จากที่เราใส่ไปสามเม็ดอาจจะแตกขึ้นมาแค่สองหรือหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เผื่อไปได้ค่ะ
กระทบก็ได้
แต่วันนี้เราเลือกถุงเล็ก
มันเล็กเป็นไง
เพราะว่า เราอยากให้ มันติดก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนถุงเนาะ ทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆทำทุกถุงเลยแบบนี้ หลังจากนี้สักสองอาทิตย์เราค่อยพาเพื่อนๆมาดูอีกทีเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆผ่านไปสี่สิบห้าวันนะคะ สี่สิบห้าวันก็ แตกออกมาประมาณนี้นะคะเมล็ดไหนที่แข็งแรงเขาก็จะแตกประมาณนี้เนาะ ต้นจิกเศรษฐีของเราอ่าเมล็ดไหนที่ไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะแตกมาแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เขาแตกทุกถุงนะคะแตกทุกถุงทุกต้นแต่ว่า จะค่อนข้างช้า อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ที่เรานำมาเพาะด้วยนะคะ ความสมบูรณ์แข็งแรงของเขาเนาะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้เพราะว่า เราก็ต้องยอมรับว่าเมล็ดพันธุ์ที่เรานำมาเพาะนั้น เราได้วางไว้หลายวันแล้วก็ ค่อนข้างจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนี่ยค่ะ บางต้นก็แตกประมาณนี้ บางต้นก็ประมาณนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ ไม่เท่ากัน เนี่ย บางต้นก็เพิ่งจะ บางต้นก็เพิ่งจะแทงไอ้นู่นขึ้นมานะคะ แทงดินขึ้นมาแต่ยังไม่แทงหน่อเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ สี่สิบห้าวันก็ได้ประมาณนี้เนาะ แต่ติดนะคะ ดูจากสถานการณ์แล้วเขาติดเนี่ยเขากำลังจะแทง เขากำลังจะแทงไอ้นู่นขึ้นมา เขากำลังจะแทงยอดขึ้นมาแต่ว่า แต่ว่ายังไม่แทงอ่ะเพื่อนๆ คือแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ยนะ เนี่ยนะ ไหนตรงไหน เนี่ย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 เพื่อนๆดูสิ เนี่ยเขากำลังจะแทงเห็นไหม บางต้นเขาจะช้าแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆ ไม่รู้เห็นไหม กล้องก็ ไหนนะ เนี่ย ก็จะแทงออกมาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ นี่ นี่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละต้นมันก็เมล็ดไม่เหมือนกันเนาะ เมล็ดความสมบูรณ์แข็งแรงก็ไม่เหมือนกัน เมล็ดนี้น่าจะแข็งแรงมาก สมบูรณ์มาก แตกขึ้นมาก่อนคนอื่นเลยนะคะ แตกขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยอันนี้ แล้วก็มีต้นนี้นะคะ ต้นนี้ สี่สิบห้าวันก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากนี้สักหนึ่งเดือนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะว่า อ่า การเพาะเมล็ด ต้นจิกเศรษฐีของเรา หนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะขึ้นมาสวยขนาดไหนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เรา ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเราจะพามาอัปเดตต้นจิกเศรษฐีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าดูดีๆเนี่ยเขาแตกทุกถุงเลยนะคะ ถ้าดูดีๆเนี่ยเขาแตกทุกถุงเลย แต่ว่า แตกออกมาเล็กๆบางต้นก็กำลังแทงดินขึ้นมานะคะ บางต้นเขาก็กำลังจะแทงดินแต่ว่าเขายังไม่แตกนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตอีกที อีกสักหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ